Happy birthday อย่าเพิ่ง to you อย่าเพิ่ง to you ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับของน้องนะครับ มันไกลมากนะสนามพี่ก้องมันไกลมากแต่พวกคุณก็ยังมา เด็กคนนี้เจออะไรเยอะแยะมากมาย แต่พวกคุณก็ยังรักเขาจำได้ไหมวันที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นที่ไอ้ก้องบอกว่า รักเขาในวันที่ ขอบคุณครับ support เด็กคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ support เขาไปเรื่อยๆนะครับ พี่ก้องก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องนุกธนดลและครอบครัวของน้องเคารพนับถือปกปักรักษา ให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขสมหวัง ขอให้ผ่านเรื่องราวต่างๆ บนโลกใบนี้ จริง ๆ โลกมันสวยงามนะ แต่มันไม่ได้สวยทุกที่ เราเลือกอยู่ในที่ที่มันควรที่จะอยู่ เราเลือกอยู่ในที่ที่มันสวยงามที่ไหนไม่ใช่ที่ของเราถอยมันออกมาน้องแค่นั้นเอง อยู่ในที่ของเราและมีความสุขในความเป็นเรา ยังอยากจะเห็นน้องในแบบของซูเปอร์สตาร์อย่างเต็มปาก และอยากเห็นเพลงดังจากนุกธนดลจากพี่สิงห์ที่ส่งต่อให้น้อง และภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าเป็นการประกาศศักดาว่าทำไมเขาถึงเป็นนุกธนดลไปดูนะครับ ไปดูพลิ้วไหวดังสายน้ำเป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ นุกธนดลครับ Happy birthday to you โอ้
เอ่อต้องบอกไปยังพี่ๆไลฟ์สดด้วยนะคะว่าเอ่อคนที่ถือเค้กมาคือเมียหลวงก้องห้วยไร่นะคะถาคันกับ <laughs> เนี่ยบอกเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
มาแล้วบอทัวดอกมีผู้เดียวนั่นแหละบ่มีหลวง
บัดหาเขาว่าผู้สาวนุกบอคือผู้งามแท้อันนี้เฮ้ยจะเป็นโง่
กูเล่นสิบ่ได้เป่าเค้ก
ฮักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอ
อีได
มาแม่นกู อีกบักหนึ่งแต่บักดุกยังเตือนใจไหมไอ้เบอร์เอาอย่างนี้นะมาก็ขอถามก่อน นอนฝันพออิลิมคือคำว่ามันเตือนพี่สุขภาพกันมาหลายแท้สุบยันเวทีพังบ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากตบมือให้ทีม